กดไป อ่าสวัสดีครับแม่ครู่ครับ
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เป็นจังใดคือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขอย่างเร่งด่วน
ค่ะก็อันเมื่อคืนนี่เนาะเป็นวันพระเนาะค่ะแล้วก็
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาก็มาหาปู่นำเนาะค่ะ
ครับ
ที่ปู่บอกว่าเอ่อบวกหนึ่งแต้มเนาะค่ะก็สิมาแจ้งข่าวเอ่อเรื่องบวกหนึ่งแต้มแล้วก็เปลี่ยนสลับตำแหน่งตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เอ่อแต่ก็บ่ได้ บ่ได้เปลี่ยนหลายดอกค่ะก็เปลี่ยนเอ่อตัวหนึ่งเนาะค่ะ ก็เลยสิมาแจ้งข่าว
อืม
เอฟ ซี เอ่อย่านพลาดไหมค่ะ เพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้วแม่ค่ะ
ครับ
ค่ะไอตัวอันนี้เป็นตัวเก่าเนาะค่ะ อันนี้เป็นตัวเก่าของเพิ่นเนาะค่ะ
อืม
คือเอ่อ เลขหลักเนาะค่ะ ก็จะมีศูนย์มีสามมีห้ามีแปดเนาะค่ะ ตัดอยู่ที่สองหมายถึงว่าสองจะบ่มาเนาะค่ะ
ครับ
บ่ว่าหลักใดทั้งสิ้นเนาะค่ะ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเนาะค่ะสิบ่มา เอ่อเทิงล่างเทิงบนเลยเนาะค่ะ ก็คือจะบ่มาอ่าตาม
งวดงวดนี้แม่ครู่ว่าสองนี่บ่มาแน่นอน
แม่นค่ะสองบ่มาแน่นอนค่ะเพราะว่าเอ่อปกติแล้วปู่เพิ่นบอกเนาะค่ะว่าถ้าถ้าตัวเลขเอ่อตัวใดที่เพิ่นตัดแล้วถ้าเพิ่นว่าบ่มามันก็บ่มาจักเที่ยแหมค่ะแม่ครูก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าบ่มา
อืม แม่น คล้ายๆซีเนาะ
ค่ะ
จากงวดก่อนแม่ครู่ซีน่ะ
แปดงวดค่ะ
แปดงวดติดบ่พลาดเลย
แปดงวดแปด บ่พลาดเนาะค่ะแล้วก็หน้านั่นที่เพิ่นตัดเป็นหกเป็นเอ่อ สองเป็นเก้าอีหยังจังซี่ก็บ่เคยพลาดเนาะค่ะแม่ครูก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าสองนี่
ครับ
สำหรับส่วนตัวแม่ครูแม่ครูบ่จัดแม้แต่ตัวเดียวเลยค่ะ แม้แต่คู่เดียว ขนาดสำนักที่แม่ครูไปติดตามมาเพิ่นว่าเน้นๆหนักๆเลยแม่ครูก็ยังบ่เอาเนาะค่ะสำหรับสองเนาะค่ะ
อืม
ก็คือมั่นใจแน่นอนสองไม่มาครับตามที่ปูเพิ่นบอกเนาะครับเนาะ
ไม่มาแน่นอนเนาะค่ะ ตามที่ปู่เพิ่นบอกนะคะ ก็คือเอ่อเลขหลักนี่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เนาะค่ะ เลขสี่ตัวก็ยังเหมือนเดิมเนาะค่ะอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอยู่สองตัวนี่แหละค่ะ มีเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเอ่อคือแม่ครูได้ฝันเนาะค่ะ
ครับ
ได้ฝันว่าเอ่อปู่ปู่เพิ่นมาบอกตัวเลขเนาะค่ะ ปู่เพิ่นมาบอกตัวเลขละเอ่อในความฝันนั่นคือแม่ครูได้ไปเอ่อ ไปร่ำถวายแล้วก็แห่แห่เอ่อพระประธานไปถวายเนาะค่ะ
ครับ
แล้วเอ่อปู่นี่เพิ่นก็เลยมาแจกเนาะค่ะ เพิ่นมาโปรยทานโปรยทานนี่คือเอาเงินมาโปรยเนาะค่ะ
ครับ
ซึ่งเงินนั่นบ่ได้ห่อเด้ค่ะ คือเอามาโปรยเลยเนาะค่ะ แล้วก็แย่งกัน แย่งกันเก็บ เก็บวัยรุ่นเก็บบ่ทัน
ครับ
ครับ
วัยรุ่นก็เลยยิงกันแหมค่ะ ยิงกันแบบว่าแบบ
อืม
มั่วไปเบิดเลยเนาะค่ะแต่มันยิง
ญาติญาติเหรียญโผยท่านก็เลยยิ่งกัน
แบ่งค่ะมีแต่แบ่งเลยมีแต่แบ่งเลยแล้วเพิ่นก็ยิงกันจังซี่เนาะค่ะล่ะเพิ่นก็เลยว่า
อ๋อแบ่งกันบ่ครับอ๋อ
เออบ่ต้อง บ่บ่ต้องไปแย่งกัน
ครับ
พี่มาเอากระปูพี่เพิ่นก็โชว์ขึ้นจังสี่เนาะค่ะโชว์ป้ายป้ายใหญ่แท้เด้อค่ะป้ายประมาณซ้ำพี่ล่ะ
อืม
แต่เพิ่นเขียนเลขสองสองคู่ค่ะเขียนเลขสองคู่อยู่ในป้ายนั่นเพิ่นก็ยกขึ้นจังสี่เนาะยกขึ้นจังสี่นี่เด้อเพิ่น
ครับ
อ๋อครับครับ
ว่าจังสี่เนาะค่ะ แล้วมาเมืองเนาะค่ะมาเมืองว่าที่เพิ่นยกนะอันนี้เป็นโตเก่าเนาะค่ะนี่เนาะค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นโตเก่าเนาะค่ะเพิ่นจะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นตัวนี้เนาะค่ะเปลี่ยนเป็นตัวนี้เนาะค่ะคือเอ่อเพิ่นบอกว่าสามอยู่ทางหน้าเนาะค่ะเพิ่นก็จะบอกเฮาอยู่ตลอดเนาะค่ะตั้งแต่ตั้งแต่มือแรกจนฮอดโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ
ครับ
ศูนย์กับสามสวยที่สุดศูนย์สวยที่สุดเนาะค่ะเอ่อศูนย์กับสามสามารถมานำกันได้เพิ่นบอกเนาะค่ะ
อ
ครับ
จะบ่คืองวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นบอกแปดกับสองไม่มาด้วยกันเนาะค่ะ
ืม ครับ
เอ่อแล้วก็แปดสวยที่สุดเนาะค่ะแต่งวดนี้เพิ่นบอกศูนย์กับสามเนาะค่ะเอ่อแล้วก็สามารถนำมานำกันก็ได้หรือว่าบ่มานำกันก็ได้ฟังให้ดีเด้อค่ะคือสามารถเนาะค่ะเฮาใส่คำว่าสามารถ
ครับ
ครับ
อาจจะมาด้วยกันก็ได้เนาะค่ะแต่เพิ่นก็ยังเด่นที่ศูนย์เนาะค่ะ
ครับ
กะบ่เปลี่ยนแปลง
อืม
เนาะค่ะตอนนี้ที่เพิ่นบวกไว้หนึ่งเนาะค่ะอยู่นี่มันจะมีหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
คือคือตัวนี้นี่ค่ะบวกหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นว่าถ้าถ้าศูนย์หนีจะเป็นเลขหนึ่งทันทีเนาะค่ะเพราะฉะนั้นที่เพิ่นมาบอกโค้งสุดท้ายศูนย์กับย่างย่างคือเก่าเนาะค่ะศูนย์ย่างย่างคือเก่าก็คือเป็นตัวเด่นเนาะค่ะก็คือศูนย์สวยที่สุดสำหรับของปู่ดำเนาะค่ะแล้วก็เลขสี่โตเนาะค่ะเลขสี่โตสามารถวิ่นได้เนาะค่ะจับคู่ได้คือเจ็ดห้าเนาะค่ะเจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าเก้าสี่ก็ได้เนาะค่ะศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าเนาะค่ะ
ครับ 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 ครับ
อันนี้ก็จับได้เนาะค่ะอีกตัวหนึ่งที่เพิ่นบอกเนาะค่ะคือสามารถมานำกันได้คือศูนย์สามเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ไอเลขที่เปลี่ยนไปคือห้าแปดห้าเนาะค่ะมาเปลี่ยนเป็นสามแปดเนาะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็สามห้า
ห้า
สามห้านี่ก็กลับกันเด้ค่ะ
จากห้าสามเป็นสาม
สลับ
สลับ
ห้า
ค่ะสลับซึ่งปู่จะบอกตลอดเวลาที่เพิ่นให้งวดนี่คือสามอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ที่แม่ครู่ฝันเพิ่นก็โชว์ให้ขึ้นมึงคือเลขสองคู่โตบักใหญ่เด้อค่ะแดงจึงครึ่งเลยเนาะค่ะเพิ่นก็โชว์บ่ต้องแย่งกันมาเอาตัวนี้เพิ่นว่า
อ่า
เป็นคู่นี้เลยแม่นบ่แม่ครูคู่สามแปดกับสามห้านี่แม่นบ่
แม่นค่ะสองคู่นี้เพิ่นว่ามาเอาอันนี้เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ
ครับ อ๋อบ่ต้องไปบ่ต้องไปแย่งเงินกันดอกพี่มาเอาน้ำปูพี่ปูสิให้
ค่ะมา มาเอาน้ำปูพี่แม่นค่ะก็คือ
ครับปูก็เลยโชว์ตัวนี้ขึ้นให้เบิ่ง
ก็คือตัวนี้เนาะค่ะเพิ่นก็สิโชว์ตัวนี้ให้ก็คือสองคู่นี้ซึ่งสำหรับแม่ครู่แล้วแม่ครู่ว่าบ่ได้เปลี่ยนเนาะค่ะบ่ได้เปลี่ยนเป็นหยังแม่ครู่ถึงใส่ใส่คำว่าบ่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเลขหลักของเพิ่นอยู่แล้วไหมค่ะมันเป็นเลขหลักของเพิ่นอยู่แล้วซึ่งเพิ่นก็จะจับคู่มาให้เฮาอยู่ลักษณะจังซี่เนาะค่ะเอ่อเลขอีกคู่นึงถึงเอ่ออย่าพลาดเนาะค่ะคือ
ครับ อืม อืม
เก้าเนาะค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะแม่ครู่จะเว้าทุกคลิปจะเว้าทุกครั้งตอนที่ปูจะมีเก้าหรือหกเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าเขียนหกแม่ครู่ก็จะบอกระวังเก้าเนาะค่ะถ้าเขียนเก้าแม่ครู่ก็จะบอกระวังหก เพราะว่าเลขของปูดำมีตัวเดียวที่เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้คือเก้ากับหก เนาะค่ะเพราะฉะนั้นเฮาอย่าพลาดเนาะค่ะก็คือถ้าเป็นเอ่อเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าก็คงจะติดสำนักใหญ่เขาแล้วเนาะค่ะ
อืม
ครับ
ก็คงจะซื้อบ่ได้เพราะฉะนั้นเฮาอัดหนักอัดเต็มไปเลยค่ะคือเจ็ดหก
อืม อืม
เนาะค่ะ แม่ครู่เชื่อว่าคงจะ บ่บ่เอ่ออันหรือสามารถหาลอตเตอรี่ได้เนาะค่ะแม่ครู่ไปตลาดมื้อเช้าหลายหลายเด้อค่ะ
เจ็ดหกบ่
แม่นค่ะนั่งมีหลายค่ะแม่ครู่กับไป
อืม ครับ
จัดหนักเลยเนาะค่ะตัวนี้กับตัวนี้เนาะค่ะจัด
โอ้
แม่ครู่ได้จักใบแล้วครับงวดนี้
เอ่อสำหรับศูนย์สามเนาะค่ะแม่ครู่ได้ยี่สิบใบ สำหรับเจ็ดหกได้สิบห้าใบเนาะค่ะได้สิบห้าใบเนาะค่ะเอ่อจริงๆก็จะได้หลายกว่านี้อยู่นะคะแต่ว่ามันไปกลับแม่ค่ะมันก็เป็นสามสิบใบแล้วจังซี่แม่ค่ะ
โอ้เฮากลับไว้นำ
ค่ะกลับไปนำจังซี่แม่ค่ะมันก็เลยเอ่อหลายใบก็แค่ร้อยแล้วค่ะ
อิหยังเนาะบาด
ค่ะสำหรับเลขสองคู่นี้เนาะค่ะส่วนมาเอ่อส่วนอีกสองคู่นี้เนาะค่ะอีกสองคู่นี้แม่ครู่จะจับหลักอีกตัวหนึ่งคือศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ
ครับ อืม
ครับ
เลขสี่คู่นี้หนึ่งคู่สองคู่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สี่คู่นี้แม่ครู่จะเอาเป็นตัวรองสำหรับตัวเองเนาะค่ะคือถ้าแม่ครู่ซื้อแม่ครู่จะซื้อกันทุนยังเสียนไหมค่ะกันทุนอาจจะจับลอตเตอรี่มาจากสี่ห้าใบเพื่อเพื่อได้ทุนอันซุ่มนั่นขึ้นยังเสียนไหมค่ะ
อืม
อืม
ค่ะก็เลยต้องหยิบ จับซุ่มนี่ไว้นำแน่เนาะค่ะแต่ว่าส่วนตัว
อืม
ถ้าเพิ่นเน้นมันมักออกไหมค่ะ คือสิบเก้าเนาะค่ะ
อืมครับ ครับ
ครับ
สิบเก้าที่เพิ่นขีดไว้เส้นใต้จังสีมันก็ออกส่วนมากถ้าเพิ่นขีดเส้นใต้หลายๆงวดเนาะค่ะหลายๆงวดที่ เอฟ ซี เคยติดตามปูดำมาแล้วเนาะค่ะที่เพิ่นขีดเส้นใต้หรือว่าวงกลมให้
ครับ
บ่ค่อยพลาดเนาะค่ะสำหรับเลขสองคู่ข้างล่างนี่เนาะค่ะ
อื ม
ครับ
แล้วงวดที่แล้วมันมาหนึ่งเก้ามาบนเนาะแม่ครู
แม่นค่ะ
แล้วตามปกติก่อนหน้านั้นนั่นนะครับ ส่วนมากสิมาบนหรือมาล่าง
เอ่อเลขของปู่ดำไม่สามารถบอกได้ว่าบนหรือล่างเพราะว่ามันจะ
อ๋อ
มันจะเป็นบางช่วงไหมคะ
ครับ
บางช่วงก็จะอยู่แต่ข้างล่างเนาะค่ะ
ครับ ครับ
บางช่วงก็จะขึ้นแต่ข้างบนเนาะค่ะ
<coughs> ครับ
อ๋อเฮาโชคดีงวดที่แล้วนี่มันได้เทิงข้างล่างข้างบนเนาะค่ะเพราะว่า
ครับ
เอ่อตามปกติแล้วถ้าแม่ครู่ได้ไปครอบครู่มาแล้วมันจะเข้าล่างบนทุกครั้งเนาะค่ะก็จะได้เต็มเนาะค่ะเฮาก็มาเมืองงวดนี้ว่าเอ่อที่ไปครอบครู่มาแล้วจะต่องวดอีกบ่เนาะค่ะจะเข้าสองงวดสามงวดติดบ่กับมามึงเนาะค่ะแต่
อืม
แต่ความเชื่อมั่นของแม่ครู่แม่ครู่ก็คิดว่าแม่ครู่ฝันดีอยู่เนาะค่ะฝันดีอยู่ เออได้กินข้าวได้กินน้ำได้สิ่งได้ของอยู่เนาะค่ะและที่เอ่อแม่ครู่เคยฝันว่ายักษ์เพิ่นเอา เอาพวงมาลัยมาให้แม่ครูเนาะค่ะแม่ครูก็ยังเชื่อว่าเพิ่นยังจะซอยเหลือแม่ครูอยู่เนาะค่ะยังจะให้สิ่งดีๆสำหรับแม่ครูอยู่เนาะค่ะก็ยังปรารถนาแล้วก็เอ่อขอพรนำเพิ่นอีกอยู่เนาะค่ะสำหรับเอ่อผู้ที่เพิ่นมาเข้าฝันคือยักษ์องค์นั้นเนาะค่ะก็ยังขอพรเพิ่นอีกอยู่ค่ะก็จะมีเปลี่ยนแปลงอยู่คือสามแปดหลักกับสามห้าเนาะค่ะ
ครับ
ครับผม
สามแปดกับสามห้าสลับตำแหน่งแต่ตัวที่เปลี่ยนก็คือห้ามาเป็นสามเนาะค่ะห้ามาเป็นสามเนาะค่ะก็แสดงว่าหาเหลือแต่หาศูนย์หาเจ็ดหาเก้าเนาะค่ะสำหรับเลขหาที่ที่เป็นตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะแปดก็จะมีตัวเดียวเลยเนาะค่ะก็คือสามแปดเนาะค่ะ
ครับ
เลขของปู่ดำยังอยู่ในเลขหลักบ่ได้เปลี่ยนไปไสเนาะค่ะบ่ได้เปลี่ยนไปไสก็อยู่ในโตของเพิ่นนั่นล่ะค่ะอยู่
ครับ ครับ
ครับผม
ในนี่ค่ะอยู่ในนี่
แค่ดึงตัวไม่ลงมาเป็นตัวเน้น
แม่นค่ะ
อืม
เอาตัวใหม่ลงมาเป็นตัวเน้นซื่อๆแค่นี้ล่ะค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันเป็นวันพระเนาะค่ะเป็นวันพระแม่ครูจะจับชุดนี้เนาะค่ะชุดนี้เบิร์ดที่ที่เป็นชุดนี้เนาะค่ะที่เป็นชุดนี้ขึ้นหิ่ง
ครับ
ขึ้นหิ่งเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็จะจับอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะคือชุดนี้
อืม
ค่ะเอาขึ้นหิ่งเนาะค่ะเอาขึ้นหิ่งแม่ครูก็เลยได้ฝันนั่นล่ะค่ะ
อืม ครับ
ได้ฝันเพิ่นก็เลยมาโชว์ให้มึงก็คือเป็นเป็นตัวที่เปลี่ยนนั่นล่ะค่ะคือเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลยเนาะค่ะ
อืม เปลี่ยนเป็นสามแปดเนี่ยนะ
ค่ะเปลี่ยนเป็นสามแปดเนาะค่ะเพราะว่าปกติแล้วแม่ครูจะเฮ็ดจังซี่ทุกครั้งทุกรอบที่ที่ได้ตัวเลขจากปู่มาแล้วใกล้ๆใกล้ๆเอ่อสักประมาณห้าหกมื้อแม่ครูจะเอาตัวเลขขึ้นหิ้งเนาะค่ะเอาไว้ใกล้ๆคันคู่เอ่อเพื่อถ้าเลขตัวใดที่มันจะเปลี่ยนแปลงเพิ่นสิได้มาบอกเห็นไหมคะเพราะว่าแม่ครูนับถือแบบนี้เนาะค่ะแม่ครูก็จะเฮ็ดแบบนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
ค่ะค่ะมีอันใดบ่เข้าใจสอบถามได้ค่ะ
ครับ เข้าใจครับผม
เอา
ค่ะ
กัน เอฟ ซี บ่เข้าใจก็โทรถามแม่ครู่พุ่นละครับผม
ค่ะ
อืม
เอา
ค่ะ
คลิปนี้ก็ได้ข้อมูลจากแม่ครู่
ค่ะ
เต็มที่แล้วก็คือหลังจากนี้ก็คือสิบ่มีการเปลี่ยนแปลงดอกเพราะว่ามืออื่นเลขออกแล้ว
แม่นค่ะโค้งสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดๆแล้วเนาะค่ะเลข
อ่า
ครับ
ปริศนาคือคือแม่ครูเอ่อไปรับขันมาแล้วมันก็บ่เป็นปริศนาแล้วเนาะค่ะคือเพิ่นเปลี่ยนให้ก็ให้เป็นตัวเป็นตนเลยก็คือตัวนี้เนาะค่ะแต่กี้
อืม
ครับ
เราสิได้ตีเอาแม่นบ่คะ
ครับ
ครับครับ
แต่บัดนี้เราบ่ต้องตีเอานั่นก็คือแบบว่าขันยังแข็งอยู่เนาะค่ะบ่แม่นขันอ่อนเนาะค่ะเพิ่นก็จะให้ลักษณะแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ อื ม เอา อันนี้ก็ชัดเจนแล้ว
ค่ะ
มื้อแลงก็แม่ครูก็สิบ่ฝันครับผมก็เป็นตัวนี้แหละครับ
ค่ะ ก็ตัวนี้ล่ะค่ะแม่นฝันก็คงจะฝันได้
ฝันอยู่ฝันอยู่
บ่
ฝันได้เน้นๆ
ฝันว่าออกตัวนี้แหละว่าซั่น
โอ้ฝันว่าออกตัวนี้เนาะเอาเอาโอเคครับผม
ค่ะ ค่ะเน้นๆล่ะค่ะ ค่ะ
อ่าจากนี้ก็ขอบคุณแม่ครู่ครับ
ขอบคุณแม่ครูคร
ค่ะสั
ผมขอบคุณครับ
บ
วัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ